ภาพ AI ไปทำแบบรูปแบบการ์ตูนเป็นเด็กยิ้มเด็กมีความสุขบนรถ มึงภาพจริงกับภาพ AI ที่มึงทำมันคนละเรื่องกันเลยนะมึง การไม่เคารพ ความจริงอ่ะการไม่เคารพแม้แต่ความไม่เคารพในตัวเด็กและคุณครูที่เสียชีวิตนะเข้าใจว่าแสดงความเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมึงจะทำภาพเด็กแบบยิ้มหวานความตายที่มันเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุมันไม่ได้โรแมนติกไม่ได้สวยงามเลยนะคะมันเป็นความเศร้าสลดนะคะไม่มีเด็กคนไหนอยากจากพ่อแม่ไปสวรรค์นะคะที่ที่เด็กเขาควรอยู่คือบ้านที่เขาได้กลับไปหาพ่อแม่เขามีคนหลายคนพูดเหมือนกันและดิฉันรู้สึกว่าดิฉันนึกว่าดิฉันคิดคนเดียวดิฉันรู้สึกว่าดิฉันไม่อินเหมือนกันนะกับภาพคนอะเพจเอาภาพแบบ AI ภาพ AI ไปทำแบบรูปแบบการ์ตูนเป็นเด็กยิ้มเด็กมีความสุขบนรถมึงภาพจริงกับภาพ AI ที่มึงทำมันคนละเรื่องกันเลยนะมึงดิฉันรู้สึกมันเหมือนการไม่เคารพความจริงอ่ะการไม่เคารพแม้แต่ความไม่เคารพในตัวเด็กและคุณครูที่เสียชีวิตนะใครคิดแบบดิฉันหรือเปล่าไม่รู้ดิฉันรู้สึกว่ามันไม่อินนะแบบภาพเด็กมีความสุขส่งเด็กไปสวรรค์เขาอยากไปสวรรค์หรือเปล่ามึงไปถามเด็กก่อนมึงไปถามคุณครูที่เสียชีวิตเขาอยากไปสวรรค์แบบมันไม่ใช่นะไม่ใช่มันไม่ได้เป็นความโรแมนติกอะไรแบบนั้นนะคะเข้าใจว่าแสดงความเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ภาพแบบบาง AI บางอันที่ทำมันแบบมันความรู้สึกของดิฉันรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่มึงจะทำภาพเด็กแบบยิ้มหวานโบกมือยิ้มหวานมีความสุขไม่ใช่ภาพจริงมันโหดร้ายนะคะภาพจริงมันโหดร้ายนะภาพเด็กที่มาออกันเสียชีวิตอยู่ที่ประตูด้านหลังรถอะถ้าแบบเคารพต่อการสูญเสียจริงๆอะดิฉันคิดว่านะขึ้นจอดำแล้วใส่ข้อความแสดงความเสียใจยังดีกว่าถ้าสมมติรู้สึกเหมือนดิฉันนะความรู้สึกดิฉันอาจจะรู้สึกไปเองนะดิฉันรู้สึกว่ามึงใส่จอดำเหอะมึงใส่จอดำเหอะแล้วมึงก็ใส่ข้อความเหอะ RIP เหอะหรือว่าอะไรเหอะยังรู้สึกว่ามันแสดงถึงความเสียใจจริงๆต่อการสูญเสียครั้งนี้แต่ว่าภาพจริงกับภาพ AI ที่คุณสร้างมันคนละเรื่องเลยนะคะความสูญเสียความตายที่มันเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุมันไม่ได้โรแมนติกไม่ได้สวยงามเลยนะคะมันเป็นความเศร้าสลดนะคะถ้าคุณจะสื่อถึงความเสียใจสื่อด้วยข้อความดิฉันว่าดู ดูสะท้อนถึงความเศร้าใจมากกว่ารูป AI ที่คุณลงนะเห็นบางอันนะมันไม่ใช่แล้วก็ดีนะดิฉันดีใจที่มีคนพูดเรื่องนี้เพราะว่าดิฉันก็แอบรู้สึกเหมือนกูคิดคนเดียวหรือเปล่าวะกูคิดคนเดียวหรือเปล่าวะเนี่ยว่าไม่ใช่นะความจริงความเป็นจริงกับภาพ AI ที่คุณเอามาลงมันไม่ได้สวยงามอย่างนั้นนะไม่ได้สวยงามแบบนั้นนะไม่มีเด็กคนไหนอยากจากพ่อแม่ไปสวรรค์นะคะที่ที่เด็กเขาควรอยู่คือบ้านที่เขาได้กลับไปหาพ่อแม่เขาเขาควรได้กลับไปสู่ อ้อมกอดของพ่อแม่เขาไม่ใช่ภาพที่เขาแบบเดินจับมือกันไปสวรรค์ไม่ใช่ค่ะที่ที่เด็กควรไปคือ บ้านการได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยกลับบ้านไปพร้อมเพื่อนๆอย่างปลอดภัยไม่ใช่ว่าได้ไปสวรรค์ยิ้มนั่งรถตู้ยิ้มนั่งอยู่บนรถบัสรถตู้รถบัสยิ้ม แบบมีความสุขถ้าจะทำไม่ได้ว่านี้ไม่ได้ตำหนิอะไรใครนะคะแต่ว่าถ้าจะสะท้อนเรื่องความสูญเสียเนาะอยากให้สะท้อนในแง่ที่ส่วนหนึ่งก็เคารพข้อเท็จจริงด้วยว่าความสูญเสียมันเป็นเรื่องน่าหดหู่ความสูญเสียเป็นเรื่องหดหู่นะคะไม่ใช่เรื่องโรแมนติก